นี่เราปลุกคนกินข้าวเย็นนะครับ อันนี้ไม่ตื่นเองครับ จะตื่นหรือไม่ตื่น จะลุกหรือไม่ลุก ฮะ จะลุกหรือไม่ลุก จะลุกหรือไม่ลุก ลุกเดี๋ยวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> หก เจ็ด แปด เก้า สี่ สิลุกลุกมาลุก ลุกไง ลุกเดี๋ยวนี้ ลุกเดี๋ยวนี้ ลุกเลย
โอ้ย ซื้อสีก็ได้
<laughs> จะลุกหรือไม่ลุก ฮะ จะลุกหรือไม่ลุก ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง อืด เอ้ยเอามือนี่
โอ้ปวดแขน
เอาจับดีๆ กอดมือ เอาสองมือ เออคือหนักแท้ อือโอ้ยคือหนักแท้
เอ้ย
อือคือหนักแท้เออ
หัวเขาหัวเขาหัวเขาที่
หัวเข้าเป็นหยัง
เอาอันเขียน
เบี้ยงขา บ่กล้าเรียนดอกเฮ้ย นี่คือชมหน้าคนไม่ตื่นกินข้าวนะครับ <laughs> วันแหละยิ้มเป้ย ยิ้มเป้ย